สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการ Love ที วี ในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียม ผมภวัฒน์หรรัตน์พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ ทุกๆครั้งที่มาพบที่มาเจอ ก็จะนำเรื่องราวดีๆ จากผู้ที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเซียม แล้วก็ได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น วันนี้อีกเช่นเดิมครับ โอ้โห น่าปิติมากกับอีกเคสที่อยากจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับครับ มาพบกับทั้งสองท่านนี้ด้วยนะครับ มาท่านแรกครับก็คือคุณวันเพ็ญสาสาลีคุปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ และท่านที่สองครับ คุณพัฒสอนศรีลูกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ตื่นเต้นไหม <laughs> ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับนะก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอสอบถามก่อนว่าอ่าคุณพี่วันเพ็ญเนี่ยฮะอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
เจ็ดสิบสามเต็มค่ะ
เจ็ดสิบสามปี
ค่ะ
อือหือดูไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะอ่าสวยมากเลยอายุไม่น่าจะถึงเจ็ดสิบสามปีเลย ก่อนหน้านี้นะฮะป่วยเป็นโรคอะไรอะครับ
เอ่อครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่ใหญ่สุดก็คือครั้งนี้ค่ะเป็นอัมพฤกษ์
ครับ เป็นอัมพฤกษ์
ค่ะ
อ๋อเป็นมานานหรือยังครับนี่
เป็นมายังไม่ได้ปีค่ะ
ประมาณกี่เดือนแล้วครับนี่
ประมาณสิบสิบเอ็ดเดือนอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห เป็นมาสิบเอ็ดเดือน ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ตอนที่เป็นก็
ครับ
บังเอิญเราโชคดีฮะเข้าโรงพยาบาลก่อนที่คนอื่นเขาจะเป็นกัน
ครับ อ๋อ
เราบังเอิญโทรไปหาหมอหมอว่าพี่เป็นไร
ครับ
ถามสักโน่นสักนี่บอกไม่เป็นไรสักอย่างหมอหมอถามว่ายืนอยู่ไหมเออหมอมันเหมือนรถกินซ้าย
ครับ อ่า
ยืนแล้วต้องกอดเขากอดหน่อยค่ะเพราะมันไม่อยู่อะไรเงี้ยหมอว่าพรุ่งนี้พี่มานะ
ครับครับครับ อ๋อมันมันมันมีอาการ
พี่ป่วยแล้ว
พอมีอาการเสร็จก็เลยปรึกษาหมอ
ใช่ ไม่ได้ปรึกษาหมอครับคุยเรื่องอื่น
คุยเรื่องอื่น
แต่หมอทัก
อ๋อแต่หมอทักอ๋อ
หมอทัก ค่ะหมอทักคุยเรื่องอื่นเราไม่เราไม่รู้ค่ะเราเป็นจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยหมูนี่แก่เร็วจังจะบ่นว่าหมูนี่แก่เร็วจังมันมันมีอาการมันบอกแต่เราไม่รู้ฮะ
ครับครับ อ๋อ ครับ ครับครับ
แล้วเอ๊ะอยู่ๆฉันก็แก่
ครับเออเป็นอย่างนั้นก็เลยก็เลยก็เลยต้องไปพบหมอวันนั้น
ระหว่างเงี้ย <laughs> อ่า เออไม่ได้ไปค่ะหมอมันเป็นวันอาทิตย์หมอก็บอกถ้าวันนี้ไม่ดี
ไม่ได้ไป ครับ ครับ
มาโรงพยาบาลเลยนะหรือถ้าไม่เป็นคืนนี้เป็นอะไรไม่ดีก็มาเลยโรงพยาบาลช่วยได้พี่อย่าอยู่บ้านนะแต่ถ้า
เออเออเออ อื
มันรอดจากคืนนี้พรุ่งนี้เช้าพี่มาแต่เช้านะ
ม อ๋อครับครับคือคือโดยปกติอยู่แล้วนี่พี่วันเพ็ญก็ดูแลตัวเอง
ขึ้นมาหาเลย จับตัวไปเลย
ดูแลสุขภาพตัวเองก็คือมีอะไรก็ปรึกษาหมออยู่ตลอดนะฮะปรึกษาหมออยู่ตลอดก็คือเข้าเช็คสภาพร่างกายตัวเองอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วหลังจากที่ไปพบคุณหมอวันนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอว่ายังไง
คุณหมอก็บอกว่าเอ่ออาการที่พูดเนี่ยหรือหรือการที่ให้เราเดินให้ดูเนี่ย
ครับ
มันบอกว่าแถวแถวก้านสมองเนี่ยน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ กันนะ
อื
แล้วก็พี่ admit เลยนะ
ม ทำเอ็มอาร์ไอนี่คือทำอะไรครับผู้ชมทางบ้านเข้าอุโมงค์ตรวจอ่าตรวจเลยตรวจละเอียดเลยครับ
ไม่ต้องกลับหรอก เข้าอุโมงค์อะฮะ เข้าอุโมงค์ตรวจอะ เรา อ่าพี่ admit เลยนะ
ครับครับ
เดี๋ยวบ่ายๆทำ เอ็ม อาร์ ไอ เราก็โอเค
ครับ
admit แล้วบ่ายๆเขาก็มาเชิญไป
ครับครับ ครับ
แล้วก็ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
ครับ
เราก็ดูก็จะเห็นว่าตรงแถวแถวก้านสมองเนี่ยมันมีเส้นเลือดเล็กๆเล็กๆเหมือนืเส้นด้าย
อ ม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เคยเห็นจะไม่กลัว
อืมอืม
ถ้าเห็นแล้ว มันน่ากลัวมากเพราะงั้นควรหาทางป้องกันตัวเอาไว้อย่าให้มันเกิด
อื ม ครับ เออเออเออ
มันเล็กมากอะฮะเล็กกว่านี้เยอะ
เออเออเล็กเล็กกว่าเส้นด้ายเส้นอะไรเลยเล็กมากๆเลยแล้วก็เยอะมากเลยอืม
นิด เล็กเยอะมาก ฮะแล้วมันก็ตันข้อนี้บ้างอันนี้ตันข้อนี้อันนี้ตันข้อนี้อันนี้ตันข้อนี้ฮะ
เออ
มันเลือกตันเอาอะ
มันเลยทำให้เรามีภาวะคือตรงนั้นพอเราเช็ค
ใช่ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วหมอเขา อ่าบอกว่าเราเป็นป่วยเป็นโรคอะไร
เป็น เส้นเลือดอุดตันในก้านสมองแถวแถวก้านสมองแต่ไม่ใช่ตัวก้านสมองยังโชคดีอะไรเงี้ย
อื ม อื มยังโชคดี
หาเรามาเรามาเรามาบานเร็ว
ครับผมแล้วแล้วแล้ว มันคล้ายกันหรือว่าเรียกเป็นภาษาบ้านๆเราว่าเป็นโรคอัมพฤกษ์ได้ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือโรคอัมพฤกษ์นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
ไม่สามารถที่จะทรงตัว
ฮะ
ให้เป็นปกติได้เพราะว่าอ่าเส้นเส้นเลือดในสมองในก้านสมองตรงนั้นมันอุดตัน
ฮะ ถ้าเราถ้าเราไม่เจอหมอก่อนถ้าเราคอยอีกสักวันหนึ่งเราต้องได้เป็นแน่เลยเพราะเพราะว่าเราเจอญาติเราเขาเป็นหลังจากเราวันเดียวเขามาโรงพยาบาลเนี่ยปากเบี้ยวและน้ำลายก็ไหลและขาชาไปข้างลุกไม่ได้
ครับ อ๋อต้องได้เป็นแน่นอน อืม เพราะว่าไปช้าใช่ไหมฮะ
นอนมาช้าค่ะ
อืมแล้วแล้วพอพอพอหลังจากที่เราตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่
แต่
หมอเรารักษาที่โรงพยาบาลเลยไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะนอนเลย
อืมนอนที่โรงพยาบาลเลย
ใช่ค่ะ
แล้วรักษานานไหมอาการถึงดีขึ้นหรือยังไง
อ่าห้าวันเองเพราะเราไปเร็วไง
อ๋อไปเร็วรักษาแค่ห้าวันเองอ่าแล้วก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นแล้วแล้วแล้วยังไงถึงถึงได้มารู้จักกับหัวรักเซียมเพราะว่าเราก็ดีขึ้นแล้วดิ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เราก็ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าหายเราก็ยังเป็นอยู่แล้วเรายังต้องไปฝังเข็มทีแรกทุกวันทุกวันต่อมาอาทิตย์ละสามวันต่อมาอาทิตย์ละสองวัน
อ๋อ เออก็ยังรักษาอยู่อืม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  ครับครับ
ฝังมาตลอดแล้วเอายาไปทานที่บ้าน
อืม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 ครับครับ
หมดเงินเยอะ แต่ละเดือนเนี่ยมีถึงสองคนสามีเดือนละเจ็ดหมื่นกว่า
ค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเราเองเนี่ยฮะเดือนละเจ็ดหมื่นกว่า
ใช่ใช่ ไม่ต้องแอดมิดนะฮะเอายากลับมากินบ้านสามีด้วยฮะ
อืมอืม สามีด้วยแล้วสามีเป็นอะไร
สามีก็เป็นอัมพฤกษ์เหมือนกันเขาเป็นมายี่สิบปีแล้วเป็นมาสามรอบละ
สามีเป็นอัมพฤกษ์ด้วยเป็นมาสามรอบด้วยเอ้ามันเป็นยังไงโรคติดต่อเหรอฮะยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และมันไม่มันไม่ติดต่อหรอก
แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมต้องขอต้องขออภัยตรงนี้นิดหนึ่งอ่ะ
มัน มันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ คือต่างคนต่างเป็นไงมันมันเป็นประเภทว่าไขมันมันไปอุดตันเราอาจจะทานไม่
อืม
อ่าไม่ค่อยทานทาน
เกิดจากอาหารเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะเป็นตัวนั้น
ทานอาหารนี่ละฮะฮะ ใช่ฮะ
กลับมาที่สามีนิดหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยพอพูดถึงว่าสามีเป็นมายี่สิบปีเป็นยังไงฮะเป็นเป็นเป็นโรคอะไร
แต่เขาเป็นมาเป็นมากกว่าเป็นมากกว่าพี่เยอะเลยตอนที่เขาเข้าโรงพยาบาลแต่บังเอิญเราบอกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับครับ อ่า อื
เพราะว่าเราเป็นกันขอโทษนะฮะทั้งเรา
ม ครับ อ๋อ เรามี concept อย่างนี้อยู่แล้วเซตอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ใช่เรารู้ค่ะ ค่ะวันหนึ่งเราก็กลับมาเด็กเขาบอกว่าอ่า
อ่า
ป๋าเป็นอย่างนี้บอกให้ไปโรงพยาบาลบอกไม่ไปไม่ไปไม่เป็นไรบอกเอองั้นเธอจำไว้นะพรุ่งนี้
ครับ อ่า อ่า
ถ้าฉันจะไปไหนแล้วก็อย่าให้ไปนะเพราะว่า
ครับ
ต้องได้เป็นแน่เลยพรุ่งนี้
อ่าอื
เรารู้ไงฮะเราก็อยู่บ้านคอยดูได้เรื่องเลย
ม แล้วแล้วสามีของพี่เนี่ยที่ว่าเป็นมายี่สิบกว่าปีเนี่ยรักษายังไง
ก็รักษาแบบเดียวกันนี่แหละฮะ
รักษาแบบเดียวกัน
หาโรงพยาบาลเดียวกันนี่แหละ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังรักษาอยู่
อ่าตั้งแต่ทานตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการของพวกรักเซียมเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ฮะ
อ่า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 
เราก็ ไม่ต้องทีแรกทานยาสองทานยาโน่นด้วย
อ่า
ทานยานี้ด้วย
ทานควบคู่กันไป
ใช่ต่อไปก็ค่อยๆลดลด
อ๋อ อ่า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 
ลดลดเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้มีแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ธรรมดาเขาต้องทานยาก่อนนอนไม่งั้นนอนไม่หลับเดี๋ยวนี้เราก็ดูยาไม่ยุบแพ้
อื
นี่เขานอนได้อะฮะ
ม ขณะที่ขณะที่พี่ผู้ชายหรือว่าแฟนพี่เป็นเนี่ยที่ว่าเป็นมาถึงยี่สิบปียังเดินก็ไปไหนมาไหนช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
สุดยอด เอ่อก่อนหน้านี้ที่จะเจอหัวรักเซียมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็บอกลูกว่าทำใจนะพ่อคงอยู่อีกไม่นานหรอก
อ๋อ
มันบอกอาการเลยว่า
ครับครับ
ที่เราเห็นมาเยอะไงฮะแล้วเราก็ดูแลมาเยอะแล้วเราก็
ครับครับ ครับ
ทำใจนะพ่อคงอยู่ไม่นานหรอก
ครับ เรา เราวางแผนกันแล้ว
เราวางแผนละ
ทราบว่าเตรียมตัวกันวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับและทีนี้ก่อนที่จะมาเจอหัวรักเสียมตัวนี้เนี่ยมาเจอตรงนี้ได้ยังไง
เตรียมตัวละ ฮะ อ๋อมันประหลาดฮะ
มันเป็นยังไงครับมันประหลาดยังไง
พี่เป็นคนจะบอกตัวเองว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอะไรเนี้ยนะฮะคือหนึ่งพี่ก็สว่างละพี่ตื่นมาอุ้ยลุกพูดพลาดลุกขึ้นมานั่ง
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับครับ อ่าอ่าอ่า
เขาก็ถามทำไมอ่ะ
อืม
บอกฝันฮะฝันถึงคนชื่อจ๋า
อ
ฝันถึงคนชื่อจ๋า
ืมคนไหนครับ
นั่นสิฮะแล้วเรามีลูกน้องชื่อจ๋า
อ่า
เขาก็ถามว่าอ๋อไอ้จ๋าเราอะเหรออ๋อไม่ใช่พ่อแต่เขาชื่อจ๋า
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็บอกไม่รู้นอนดีกว่าแล้วก็ลงไปนอนอีกพอนอนปุ๊บคุณจ๋าโทรมาเลย
อ่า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  อ้าวใช่คนนี้ไหม
ใช่คุณจ๋าโทรมานะฮะ
คนนี้นะคนนี้นะเออ
เขาคือลงไปนอนยังไม่ได้หลับนะคุณจ๋าโทรมาเลยบอกว่าพรุ่งนี้ไปวันนี้ไปกันนะแล้วเราก็บอกไม่ไปอ่ะเราก็คือประมาณนั้นขี้เกียจ
ครับครับ ครับครับครับ ครับครับ คือคือคือพอพอเขาโทรมาแล้ว เขาคุยยังไง
เขาคุยว่าไปพบอาจารย์คนหนึ่งอาจารย์เขาเป็นอาจารย์คิดเนี่ยเก่งมากอะไรเงี้ย
อ๋อแต่แต่คุณพี่พัดสอนนี่ทราบอยู่แล้วว่า
เราก็ไม่สนใจไงฮะ ไม่รู้
ว่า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 ไม่สบายหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ทราบ
อ๋อไม่ทราบ
ไม่ทราบแต่แต่ว่าเราอะพอมีความรู้ความเข้าใจเรื่องยาหัวลักเซียมที่ประสบการณ์การใช้ของเราเองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็นึกถึงแบบว่าคนที่ เราต้องกลับไปดูแล คนที่แบบว่าเคยเห็น
อ๋อคือ
ชอบกันอะไรกันเนี้ย
อ่า
เราต้องแบบว่า
อ่า
คนนี้สมควรได้รับการดูแล คนนี้สมควรได้รับการดูแลส่งใจไปแบบเนี้ยแบบ
อือหือนะ แล้วบัง
บอกลูกเพราะหลายคน
แล้วบังเอิญก็ไปโทรไปเจอวันนั้นพอดีด้วยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ที่พูดยากเนาะไอ้เรื่องพวกนี้นะพูดยากนะ
อืมพูดยากค่ะแล้วพี่ก็ปฏิเสธ
ใช่หลายคนโทร
ครับ
ไม่ไป
ตามมาด้วย
ก็ปฏิเสธไม่ไปแล้วพี่ครับ
ค่ะพอนึกได้เอ๊ะเมื่อกี้เราฝันถึงคนชื่อจ๋านี่
ครับครับครับ
ก็เลยยกโทรศัพท์ไป
ครับครับ
พี่จ๋ามีอะไรเหรอเขาก็เออก็ไปเขาถามว่าไปไหน
ครับ ครับ ครับ
ไม่รู้ใครโทรคุณชวนไปคุณจ๋าไปไหนไปทำไมไปหาใครไม่รู้สักอย่าง
อืม ครับ ครับครับ อ่า
เขาก็บอก
จนสุดจนสุดท้ายยังไงอ่าจนสุดท้ายยังไง
ก็ไปเจออาจารย์คิดอาจารย์คิดก็
ก็ไปเจออาจารย์คิด
สาธิตให้ยาดูแล้วเราก็ไม่สนใจนะบอกจริงๆว่าไม่สนใจเพราะไม่เคยสนใจเรื่องยาสมุนไพร
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับครับ ครับ เรารักษาหมอมีมีเงินอยู่แล้วรักษาทีละสี่ห้าหมื่นเจ็ดแปดหมื่นฉันก็รักษาอยู่แล้วของฉันดีดีอยู่แล้วจะมาเชื่ออะไรกับยาน้ำสมุนไพรแค่นี้อืม
ฝรั่ง เออประมาณนั้นนะคะ อ่า อ่าเราก็ไม่สนใจ ใช่ค่ะก็พี่เคยเคยเห็นในความรู้สึกว่าเห็นเขาหยิบโน่นหยิบนี่หยิบนั่น
ครับ อ่าอ่าอ่า
ช่างช่วยช่วย
อ่า
อ่าเราเห็นเนี่ยเราในความรู้สึกว่าช่างช่วยช่วยอย่าไปเชื่ออะไร
อ่าอ่าครับ ครับครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
ในเมื่อเรามียาฝรั่งที่เขา test แล้ว test อีก
อ่ามีผลงานวิจัยเยอะแยะ
นะ อืม
แล้วจนจับผลัดจับถูเลยเอาเอาเข้านั่นเรื่องเลยว่ามาเจอแล้วการตัดสินใจยังไง
มันการตัดสินใจมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับครับ
เช่นเราอยู่ตรงนี้เราก็มีคนนี้คนนี้หน้าตาเป็นแล้วเรารู้จักบางคนเนี่ยเขามีหน้ามีตาแล้วอาจารย์คิดก็รินมาให้ยี่สิบมิลลิลิตร
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็บอกให้ทานเราก็ไม่ไม่ไม่ทานไม่อยากทานนะ
ไม่กล้าทาน
ถ้ามีแต่คุณจ๋ามีอาจารย์คิดไม่ทาน
ไม่ทานอืม
แต่บังเอิญเราก็รู้สึกว่าคนนั้นก็ก็บอกเขาก็ยันเราคนนี้ก็ยันเราคนนี้ก็ยัน
ครับ ครับ
เราก็ต้องรู้สึกให้หน้าเขาอะความรู้สึกว่าให้เกียรติเขาบ้างอะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อให้เกียรติเขาอืม
อ่าก็ค่อยๆจิบไปเรื่อยๆ
ครับครับ
สักสิบครั้งได้ยี่สิบมิลลิลิตร
ครับอืม
นั่นหมด
อืม
กลับบ้าน
อืม
<laughs> พอแรกสามสามีถามพระธรรมก็เล่าให้เขาฟังเรื่องอย่างเงี้ยคือเหมือนตลกตลกอ่ะ
ครับครับครับอ่าอ่าอ่าเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
เออรุ่งขึ้นก็คุณจ๋าโทรไปแต่เช้าเอ๊ะคุณอาเสียงดังดีหมดก็รู้สึกเหมือนแข็งแรงขึ้นดูสดชื่นแล้วก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม ครับครับ อืมอืม อ่าอ่าแค่ยี่สิบซีซีเท่านั้นเองนะโอ้โห
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
พระพระช่วยไงฮะยี่สิบซีซีเท่านั้นน่ะมันช่วยได้ยังไงตัวเราต้องแค่นี้
ครับ อ่าอ่า อ่าอืม อ่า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 
มันไม่ใช่อ่ะ
แล้วคิดไหม
หืม
แล้วได้คิดก็ถึงตรงนี้ไหม
คิดว่าคิดว่าแปลกอะค่ะ
อ่าแปลกอ่าเริ่มต้นจากความแปลกอืม
เราไปกินยาตัวเนี้ย แล้วเรารู้สึกดี
ครับครับ
แล้วคุณจ๋าก็เลยเชิญไปเลยวันนั้นก็ไปไปก็เลยซื้อมาเลย
อ่าอ่าอ่าอืม อ่าก็เลยซื้อไปทานเลยทีนี้อ่า
ซื้อมาทานเลยก็มากินกันสองคน
ครับ อ่าก็กินอ่าทั้งทั้งแฟนด้วยก็ทานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอาการที่เป็นที่เรารักษาอยู่กับหมอปัจจุบันอยู่เนี่ยเรากินไปเท่าไหร่ถึงได้รู้ว่าตัวเองดีขึ้น
เราเราดูตัวเองได้ค่ะ
อ่าอ่าตอนนั้นนะฮะอืม
เรารู้ว่าเราดีขึ้นแล้วสามีก็จับที่ลุกนั่งไม่ได้เนี่ยนะฮะเขาก็ค่อยๆลุกได้แต่คือการที่เราดึงเขาเนี่ยเราจะรู้น้ำหนัก
อืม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  อืม ครับ อ่าปกติต้องใช้แรงมากอ
ถ้าเวลาที่เขาแย่ฮะเราใช้น้ำหนักเราก็จะรู้เอ๊ะเบาขึ้นเบาขึ้นเบาวันต่อวันนะฮะ
ืม ครับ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 อืมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้
ดีขึ้นค่ะจนเดี๋ยวนี้เขาไม่ทานยาฝรั่ง
แล้ว ไม่ได้แล้วหลังแล้ว ห้าหมื่นหกหมื่นก็ไม่ต้องไปจ่ายแล้วโอ้โห
ไม่จ่ายแล้ว
ห้าม ห้ามหมดด้วยนะห้ามหมด
ครับท่านผู้ชม
ห้ามหมดด้วยนะ
นะ แล้วห้าหมดด้วยโอ้โห
อืม จะถามว่านี่จะหมดแล้วนะเพนอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เราก็มีอยู่ตรงนั้นไง
แล้วตอนนี้ร่างกายทั้งแฟนพี่แล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมของเขามี เราอย่าไปหวังอะไรมากเลยเขาเป็นมานานมากแล้วฮะเพราะว่าหมอที่นั่นเขาบอกว่าตอนที่แฟนเราป่วยเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราคงวิตก
ครับเขาเป็นมานานอ่าอ่า ครับครับ อืมอืม
แล้วก็รู้จักกันมานานเขาบอกพี่ทำใจนะแฟนผมก็เป็นคนเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยมันจะหกปีประมาณหกปีเป็นครั้งเป็นครั้งแล้วจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งเอาไม่อยู่
ครับครับ ครับ ครับ อื มครับครับแล้วก็ทรุดลงอืม
เราจึงบอกว่าแท้ระวังนะเตรียมใจนะพ่อพ่อคงไม่อยู่ไม่ได้นี่คำตอบที่อันนี้
อ่า ครับ ครับ อ่า อ่าแต่ตอนนี้ทานยาเข้าไปแล้วนี่ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากค่ะดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากแล้วมีความหวังเยอะสูงขึ้นกว่าเดิมไหม
อ่า จริงๆแล้วมันน่าจะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าถามว่าพอใจไหมพอใจมากแล้ว
อ่า โอ้โหสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว แต่มันคงต้องดีขึ้นเพราะเราดีขึ้นเห็นเห็นนะคะเราเห็นว่าเราเห็นนะ
ครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอ้โหสุดยอดเลย
แต่เราก็ต้องมีวัยของเราเป็นตัวกั้นว่าไอ้วัยแค่นี้มันก็ดีแค่นี้แล้วก็พอแล้วอย่าไปหวังมาก
ครับ ครับ ครับครับ ทราบว่าครับแล้วก็ทราบว่าวันนี้ก็อยากจะขอบคุณผู้ที่แนะนำด้วยวันนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่นภัสสรด้วยนะพี่ภัสสร
อุ้ยขอบคุณเขาทุกวันเลย
ครับขอบคุณทุกวันเลยนะ
ทุกวันเลย
นะฮะเหมือนกับว่าได้ชีวิตใหม่ไหม
และ หาแล้วก็เชื่อใจเขาทุกอย่างไม่ว่าจะพูดอะไรก็เชื่อเขา
นะ นะฮะโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะวันนี้ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
อยากให้ทุกคน คิดเอาไว้นะคะอย่าคอยให้เป็นเราต้องคิดว่าเนี่ยอยากเส้นเลือดที่มันเล็กๆๆๆเนี่ยถ้ามันเป็นเมื่อไหร่แล้วเราจะปัญหาเราจะเยอะมาก
ครับ
นี่ถ้าเราดูแลไว้แต่ต้นเช่นว่า ถ้าเรายังไม่เป็นเราก็ทานนิดๆหน่อยๆวันละครั้งหรือวันละสองครั้ง
ครับ ครับ
ดูแลไว้อย่าให้มันมาเยี่ยมได้โรคนี้
ครับ ครับ
ถ้ามันเยี่ยมแล้วคุณจะเดือดร้อนมาก
อือหือสุดยอดจริงๆนะฮะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ทั้งสองท่านด้วยนะฮะขอบคุณมากๆครับ
คุณจะเสีย
สวัสดีค่ะ
ครับนะฮะนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะที่นำเคสผู้ป่วยที่ดื่มจริงนะฮะแล้วก็ สุขภาพร่างกายดีจริงมาแชร์ประสบการณ์ให้กับหลายๆท่านที่ชมรายการอยู่เช่นเคยครับวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อผู้สัมภาษณ์ถ้ายังไม่ได้ลองดื่มดูวันนี้นะฮะหมดหมดเวลาต้องขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ